และล่าสุดนะครับหลังจากที่ได้มีกระแสดราม่านะครับว่ามีดารานอหนูเนี่ยได้โกงเงินเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยรวมๆแล้วความเสียหายเนี่ยประมาณ 400 ล้านบาทนะครับ หลังจากนั้นไม่นานนะครับคุณนานาไรบีนานะครับก็ได้ออกมาลงโพสต์ story นะครับว่าบุคคลนอหนูนะครับที่มีการกล่าวหาบนโซเชียลนะครับคือเธอเองครับทุกคนคือชีออกมาบอกแล้วนะว่าเธอเองเนี่ยแหละที่เป็น ข่าวลือนะครับว่าเป็นดารานอหนูเนี่ยแหละที่มีเรื่องอยู่ณตอนนี้นะครับแล้วชีก็ได้มาชี้แจงครับว่า ดาราคนที่มีชื่อตอเต่าเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีของเธอแต่อย่างใดนะครับวอนชาวเน็ตเลิกขุดนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะเธอก็บอกว่า ส่วนว่าเธอเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องหรือมีความพัวพันมากน้อยเพียงใดเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายนะครับและเธอก็ยังได้บอกนะครับว่าขอทำงานแล้วก็ทำหน้าที่ของเธอต่อๆไปนะครับเพราะว่าเธอก็ยังมีงานแล้วก็มีสิ่งที่มีความรับผิดชอบอีกมากมายเลยนะครับ และนี่นะครับคือ 6 คนนะครับที่ได้มา unfollow คุณนานาแล้วนะครับก็มีเป็นตัวแม่ทั้งนั้นเลยมีคุณพลอยมีคุณคริสดาราตามนี้เลยครับทุกคน 6 คนรอดูตอนต่อไปนะครับว่าเรื่องนี้จะจบยังไงนะครับเพราะว่ายังมีผู้เสียหายหลายรายนะครับรวมทั้งดาราแล้วก็คนดังหลายๆคนเนี่ยเสียหายนะครับก็ยังไม่ได้ออกมาแจ้งความแต่อย่างใดนะครับก็ชาวเน็ตนะครับพร้อมที่จะให้อภัยคุณนานานะครับแล้วก็ได้กลับมา แก้ไขนะครับเพราะว่าคนเราก็สามารถผิดพลาดได้ดาราทุกคนสามารถผิดพลาดได้นะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้คุณนานาแล้วก็ผู้เสียหายทุกๆท่านนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี